เราเพิ่นยังว่า นอยาแม่ อันนี้จังสังขารใหญ่ วนเวียน กาย บ่ยังอยู่ แล้วองค์สมเด็จ บรม ครู เทศนาบอกไว้ให้เฮานั้นแม่นจื้อเอาเออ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  แล้วได้ยินบ่นอยาแม่ พุทธองค์เพิ่น กล่าวเอาเพิ่นสอนสั่งพระอานนท์ ลายาพากันมัวมาเอากิเลสเลยโอ้ยความรู้ ละจงเสือถือเด้อเอาไว้ในคำสอนของพระบาทโลกธาตุใหญ่กวงบ่มีมันเทียงทน มนุษย์คนทั้งหลาย มีความเกิดเป็นเบื้องต้นแล้วเก็บแก้นอแปรผัน หันไปลงทางหลุมต้องจุ่มจม บ่ยังได้ ละขันสีเบาหนอแจ้งแจ้งขันสีเปรียบเด้อแจ้งแจ้ง โลกคนอยู่ปัจจุบัน ละมันคือกับลงละครบอลแสดงไปในเรื่อง แล้วสมมุติเป็นเหมือนบ้านการเวลาผัดมาอะไรทั้งคนใหญ่และเด็กน้อยความแต่มาเรียนโจแม่นขวว่าไอเอ้ย กาบอฟัง เด้อคุณยายโอ้ ยโอ้ยโนโอ้ยนาเออเออเออโอ้ยละน้ำโอ้ยมือนี้ก็หอดมือปัดมือนั่นแล้วล่ะ เออ ว่าจะไปขอสาว ไปวาดก่อนผู้สาวก็บ่บอกน้ำ ไปวันนี้จักขอสิบอกน้ำบ่บัว เฮ้ยนอนเล่นนี่สักก่อนต่อแม่น้องก็จักไปใส่ดอก โอ้ยแม่น้อง เรื่องมือเรื่องเว้นละบ่นอนนี่เนาะ
สนุกคือจังเสียงเสียเอื้อนนี่ล่ะ
โอ้
จักว่าเอื้อนเอียงกระดอกกระเดียบ่จักว่าคนยากเอา
เออ
<laughs> มานอนตายใครอึงลึงว่ามันอึงเหมือนปีบแท้ เสีย เสียต่อข้าม น้อมมาเลยอ๋อ ตายแล้วฮั่นนี่ สโนข้ามเมืองชิงดู โอ้ย โอ้ยพองตูด เสีย เสียโอ้ย โอ้ยกินคุดชี โอ้ยเสียค่ะ
อืมอ่ะ
โอ้ย ลูกขืนมาอ่านลุงเว่าฟังในเปียง
เฮ้ย
โอ้ย
กูตื่นเบิด
สิมาตื่นหาสแตกอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้
คนไปออกนอกหน่วยมานี่ พองไปงานลาดงานหลวงเทิงมางานเฮี้ยนเจ้าของ
หามกูตื่น โอ
ไม่อยาก้จมปากเศร้าตาเซี่ยวมามาแบบแบบผู้มุมไม่ไม่เถอะ
ย แม่นม
ไม่ยัง
มือนี่มันมือยังจะจำเนี่ยบ่ได้แม่
มือยังคะมือนี่วันเสาร์มัดมือ
กูสิเตะไปดีจะบาดซะหน่อยเฮ้ย แม่นมกับแม่นมเด้อ
ปามาติ มาเตะสูงเขตจนแม่นกูหลุด
เอาใส่แม่หาที่แตกยังเลย
รัฐบาลเพิ่นบอกว่าให้ใส่เม็ดและเว้นระยะห่าง
โอ
การโควิด
้ย
สิบเก้า
ผมจะขึ้นนางใกล้ข่อยแต่
<laughs> ไม่ได้คุยกันว่ารู้เรื่อง พ่อเบิ่งด้วย
เดี๋ยวตุ้มหัว เออแม่นม
หาข้องหลาน
โอ้ย เอาใส่สุดที่ยังก่อนบัดนี้
เอาสูดหมอไม่ไปออกนอกหน่วยมา
เอาหมอยังมาป่าคือหมาแต่บัดนี้
เอาฟังหมอสิเว้าสู้ฟัง เบิ่งเด้อแม่นุ่มออกไปดอกหน่วยมารักษาได้หลายลูกเด้
โรคหยัง
กัน
สับจางรักได้บ่
ฮะ
สับจาง
ซับจางรักษาบ่ได้
<laughs>
แต่ว่าแม่นุ่มรักษาได้ดิ รักษาโรคกันนี่
โรคหยัง
กะโรคหวัดโรคไอโรคใส่โรคหำโรคลิ้นไพ่เสียโรคเมียผู้ให้โรคพี่อายบอมักโรคผ่านพ่อแม่โรคแง่มาถืองูโรคสู่ทางใจโรคกำไรชีวิตโรคชิดบอดีโรคอปีห้าสีทับบัวคน รักษาได้หลายลูกเท่เด้
โอ้ยกูเคยได้ยินแต่โรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคความดันโรคนี่มันจะตีเนาะ
เอาโรคนี่ก็เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะ
เอ้ย
ฮอดมือฟาดมือนัดแม่นมบ่เคยลืมดอกค่ะเสียขา เจ็ดมือแล้วแม่นบ่
เจ็ดหมื่นแล้ว
เฮาต้องแต่งสิ่งแต่งของ
ไปขอเขาก่อน
ไปขอสาวเด้
ไปขอเขาก่อนงวดก้อนเขาไปเขาบ้วนน้องก่อนไม่เขาก็อยากเจอ
ไม่เจ้าผู้ให้บ่
เออ
<laughs> อย่าเบียดเถอะโอ๊ย
เออ
โอ้ย หาสวบปากมึงเอ้ย แกผู้ให้หังเบ แต่งตาโดนบอกตากวันกับผอมกา แม่นมสิพาไปขอ แม่นมหูจักเสียดีเพราะว่าแม่นมเป็นคนเลี้ยงเสียมาตั้งแต่น้อยเออเอออย่าลุกแห้งหลายตื่น
อีบ่ ขออีดีมันบ่
เออแห้งเป็นโรคกระเพาะอยู่
เอ้ยแม่น้อง
เอาเจ้าสิ กระสมมติว่าสิไปอีหลีเฮาไปแต่งสิ่งแต่งของให้มันเรียบร้อยเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เสียเว้าไว้
เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เออเทิงรถเทิงเกียรติเทิงงวดเทิงกล้วยเทิงเงินเทิงทองที่เสียเว้าไว้ว่าสองรถสามรถให้ไปแต่งกันไว้
เบื่อมันจะเมียนอยู่ เรื่องนั้นมันไม่ยาก
เอาเฮาสิมาอยู่เล่นบ่ได้เด้ค่ะ
โอ้ยเขาหูอยู่ว่าสิบ่อยู่เด่นแต่เจ้าแต่เจ้ายังเจ้าคิดว่าไปมันจะเป็นยังไงเจ้าบ้าน
คันแม่นเฮาไปบ่
อืม
คันไปเพิ่นก็ต้องตอบรับเฮา
ก็ยันเขาเลยคนนี้เขาว่าคนเท่าคนเท่ามองเนี่ยเขาอยาก
ผู้สาวนั่นบ่ตอบรับกะสร้างแต่ว่าพอว่าที่พ่อเฒ่านั่นของเสียนั่นต้องยอมรับ
โอ
เสียแน่นอน้
เพราะว่าผู้ใหญ่กำลังละมังเงินนั่นบ่
แมน มันนี่เท่านั้นเล่ามักพอกำนั่น
อหย่างมันนี่
เงินโอ้ยอย่าปึกหลายตัวบ่
โอ้ โอ้
<laughs> กูจะเสียจักบาทอยู่ จังบ่จักรู้เลี้ยงให้ สิเฮ็ดจังไดเอา
สิเฮ็ดจังไรมันก็
ออกอนโยบายมาดูแม่นุ่มกับอีสโนนี่สิพากันไปวันพอ
มันเป็นอีหยังดอกว่าไปขอยก็อยากไปอยู่นั่นแหละ เขาสิบ่อะไรข่อยแท้แม่นบ่
บ่ไร
จะรับประกันเด้อ
แม่นมวางแผนไว้หมดสุอย่างแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
แม่น้อม
ค่ะ
เอาจังซี่ไปก็จะนำมาฝ้าวไป
ไปมันสิสวยแม่นมก็จะไปพางัวออกลูกก่อน
เออไปกะคักรวด เราเวลานี่เนาะคุณแม่ และศาสนายังบ่สิ้นในท้องถิ่นโลกา ประเพณีมีมาผูกเปิ้นผ้าเอ้ยจัดตั้ง หูจักหวังเอาไว้ว่าจาใจให้กลมกล่อมผัวเมียออกมามันกันไว้ให้ของาม เราผัวเมียกันอย่าลวงขามลามลื่นขืนคองผัวจองหองเมียโมโหหน่อยกระสูโอ้ยทางห่าง เราปันหอดสินสมสางมูลมั่งพังกันใหญ่ผัวสุราเมียเล่นไพ่แม่นไผหูเอ้ยอย่าสุธรรมเด้อคุณยายเอ้ยโอ้ยโน โอ้ยนะอาเออเออโอ้ยละนะ ป่าเข้ามาไปเขาก่อน พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ เศรษฐีต้องข้ามส่วนกันกับแม่น้องกิน เพื่อจะไปขอสาวตาม ที่ได้นัดหมายกันไว้กับพอกำนัน บัดนี้ขอกล่าวมาถึงฉากพอกำนัน พบมือพัดมือหมายพอกำนันก็ดีอกดีใจ ว่า ทางเศรษฐีต้องคำสิได้มาขอลูกสาวเจ้าของ ไปเป็นเมีย มันม้วนกับกำนันในฉากนี้ครับผม เราขอบคุณแฟนที่เชียร์ให้เป็นแรงใจ อย่างสูงส่ง ตัวของผมพรชัยเออ กราบขอบคุณจากร้อยครั้งที่ยังอุ้มซอยสู้ และขอฝากความไปถึง ท่านผู้เคยท่านผู้หัวผู้เคยอยู่ในวงการแล้วพันงานลำเนื้อ งานแสดงจะโด่งดังโอ้ยน้องมาแล้ว และท่านศรัทธาผู้เคยจ้างหมอลำดังมาฟังมวลมีแนวใดบ่สมควรขาดแนวใดให้พี่น้องขาดแนวใด ให้พี่น้องแนะนำให้แกกระผมเด้อ ละมือสิบนิ้วขอกราบก้มน้อมยอมรับไปปรับปรุงเพื่อพยุงวรรณกรรมภาอีสานตำนานเขา ละแม่เอ๋ยแม่ ละผมพรชัย ขอรับใส่พี่น้องจนชีวิตอาวสานขอเอาเสียงเด้อเป็นทานจนแก่ตายโอ้ยน้อพายซอยแล้วบ่มีถอยนี้ห่างมือถือไม่ใจโจดจอขอรับใส่คุณเนื้อ พอขอรับใส่คุณแม่ละแม่นหัวข่าวกะบ่ออกแม่นหัวงอกะบ่เศร้าเด้อแฟนเด้อเอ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 อไอ้โอ้ยน้อโอ้ยนา เออเออโอ้โอ้หอยละนะ แม่น้อง
โอ้ยตกใจหมด ว่าไงคะเสีย
ตอนนี้เรามาหอดขึ้นกับท่านแล้วเอา
เอา
ครบมือมัดมือนัดมือไหมเฮี้ยนยังไม่มีเต็มสิ้น
หอดมือนัดมือไม้แล้วมิดมีสีซอด
ไปเอิญเจ้าบ่าวกันนะแม่นม
บ้า เอ้าเพงตาเอ้ย เพงตา
เอิญพอกำนันเออ
พ่อกำนัน เอาพ่อมิดมามีอักสวมลี่แม่นสั่นตักเต้กีบอกเอานั่นมาละตัวเสีย
จ้า
มานี่มันกระนาไปใส่มาใส่เหมือนสุกูสุคนแท้
โอ้ยนอนตื่นสวยมันเมื่อยคักกันยังว่ากันยังว่า
มาให้น้มถามมันกระโดด เท่าพ่อไปใส่เท่าแม่ไปใส่
อยู่ในเฮียนนั่นล่ะ
ไปเอิญออกมาเนี่ยครับ
ให้ไปอื่นออกมาจากบาทเนี่ยเปียงหอดมือนัด
สวัสดีครับ
เอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
มือไม้เหล่าดิ
อันไปเอิญคุณพ่อคุณแม่ออกมาให้เนี่ยครับ
อุ้ยมันใหญ่เถอะค่ะ
อันง่ายบอกเออเอาของฝากให้ก็ได้เออ
เอ้าเสียงผู้ใดแซวแซวเท่า
เอาให้ก็ได้ครับ
ใจว่านางอีหลีบ่คะ
แมนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มีอะไรกับทุ่มนะ เทิงทุ่มเทิงเป
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
เศรษฐีต้องเข้ามาแล้วติ
แม่แล้วพวกนี้
ปาด
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เถอะวะ
จะได้เส้นใหญ่ตลอดเสียค่ะ
ผมดีใจเฮียงไปโน่
ลูกทอง
สวัสดีครับ
เออหวัดดีลูกหวัดดีลูก
หวัดดีครับแม่
เออหวัดดีจ้า
เออ
นั่งนั่งงอกกันเลยพ่อครับ
เชิญเชิญนั่งเชิญนั่ง
ขอบคุณขอบคุณอีอีพ่อลูกเคยทองที่เชิญนั่งใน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 เฮียนพ่อเอง
โอ้ยอันอันใหญ่พ่อน่ะมันโดนนะ
แต่ว่าคืออยากแต่เท่า
ไปหมู่บ้านกับพ่อลูกสาวจะเสียไปนั่ง
เอาพ่อครับ อัน
ไม่ชิมอย่าง
อันพ่อครับอันอันอันแท่งตายอยู่ใส่พ่อ
ว่าเฮ็ดจังไหนเท่า
ผู้โสกันเลย
ยาก
พี่เศรษฐีขาพี่ค่ะเพื่อจังสี่ดอกน้องเพียงตา ไปน้ำเบาแล้วไปน้ำเบาแล้ว
เอา
เฮ็ดจังไหนมานี่เอ้า
ยังนี่
ว่าตั้งว่าตั้งคิดยากนะคะผู้นึงไปผู้นึงก็ยังอยู่นะคะ
โอ้ยอัน
โอ้ย
อันพี่นวลนางครับ
ค่ะ
อันอันผมบ่มักแหมอันก็คนที่บ่มักเอียหรอกเขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าคนเมื่อเย็นมันของน้อยผมเลยบ่มักครับ
แก้ว
เขาว่าซื้อเขาว่าซื้อ
ผมอยากมันเป็นความจริงครับ
สิล่างเบิ่งบ่ล่ะค่ะ
โอ้ยอันมันอย่ามันหน่อยอย่ามันเลยโอ้ยผมมากันแพ่งตาไหมครับอันอัน
อันเป็นผ้ากันเบาเล่นก่อนเดี๋ยวนี้จังไร
โอ้ยอมจริงนะนี่
ลูกเคยทองเอาผู้นี้แทนบ่ได้ทีลูก
โอ้ยอันอันคำโบราณมันมาขันผู้ใดเมื่อเย็นเนี่ยเนาะแม่น้อม
มันของน้อย
เออ
ดูถูก
ลูกหลาน
ครับ
คือตอนนี้น่ะลูกสาวพ่อพโย หนีไปน้ำผู้เบาแล้ว
ฮะ
อันนี้พ่อว่าตรงๆ
เอา
แต่ว่าพอสิว่าให้ลูกขายหน้าขายตาดอกลูกเดี๋ยวพอสิไปตามกลับมาให้ได้
ผู้แกมาอย่างดีสิมาขอมึงนี่
สิเฮ็ดจังไดขอสิมาหมัน
พ่อไม่ขายหน้าขายตาบ่ให้เสียความรู้สึกดอกลูกเดี๋ยวพอสิไปตามลูกสาวพอกลับขึ้นมาเอง
สิไปขอสิไปตามกลับขึ้นมา
แมน
มือใดล่ะครับ
ไปมือนี่แหละลูก
ไอ้มือนี่แม่นบ่ครับ
แมน
ขันกลับมาวันนี้ยังสิมาขออีกบ่หรือจังไร
บ่ให้มาขอยาก ให้มาอยู่นำเลย
ให้มาอยู่นำ
แมน
แต่งอะไรเป็นมือนั่น
แมนจัดการเลยให้มาแต่งเอาเลย
บ่ต้องเสียหยังค่ะเสีย
โอ้ย
อดกินข้าวไปต่างขิง
เอาจังสีกันบ่ยากครับขันคุณพ่อกับมาจังซั่นผมเสียใจคุณพ่อกับนั่นเด้อแต่อย่าให้มีอีกนะครับคุณพ่อกับนั่นเด้อ
บ่มีอีกดอก
บ่มีอีกดอกลูกบ่มีอีกดอก
เพราะว่าผมเป็นคนใจร้อนนะครับผม
เอา
เข้าใจผมเนาะ
เอาจังสันเนาะลูกเนาะ
<laughs> ครับครับ
ฮอดมือนั้นแล้วมาเลย
โอเคครับโอเค
มาอยู่น้ำเลยมาแต่งเลย
โอเค
ว่าต้องมาขออีก
ครับ
เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ พอสิไปตามลูกสาวพอกัน
ครับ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 
ไปไปไปเถาไป
มาเถ่าปะ
ถ่ายอยู่หันละตามตามมาถึงของ
โอ้ยกูอยากอายเด้บัดนี้กูอยากอายเด้ใครใครตัวเถ่าเขามาถอนงอกเข้าแต่แต่แต่
โอ้ยอยากอายอีหลีละเถ่า
โอ้ย อีโอ้ยอีรูตกสางอีนั่งตกกีหีตกตัง
หมาจะได้มันก็บ่ได้มัน
จะแม่นจาดแห้งจาดแห้งแท้ อดเอา อดกินข้าวไว้ต่างขิงอดกินลิงต่างกระต่ายมันสิได้ดีตัวเสีย
แม่นอยู่บ่
แมนเสื้อนมนี่
มันสิบ่เหี่ยวอยู่บ่
บ่ ไข่จะเข้าเพื่อสิไปนั่งมาอยู่ได้แท้ๆละได้อึบอึบแท้ๆละ
แม่นบ่ แม่นบ่ ได้ได้เฮ็ดจังได
ฮะ
เฮ็ดจังได
แบบแบบ
คือคือบ่คือบ่
เออเออซ้อมไว้ซ้อมไว้ บริษัทปะเฮากับว่ารีบกลับบ้าน
เอาไปไปไปเอามาไปไป เล่าเวลานี่หมอลำลาย ป่านหมู่หมอนวิ่งผ่านเด้อสวนเส จากสิฟังวงใดซากันโอ้ยอยู่หลายที ละวงใดดังกระน้ำเหอเมารถยนต์ไปน้ำเบิง ไปหอดลานลูกเต้าคนเฒ่ากะซากันเออ ละชัยปกรณ์มามือนี่ได้บอกต่อกันใหม่อยู่ใส่นอกำลังใจกลุ่มใดโอ้ยที่เชียบาง หรือว่าจ้างให้สิ้นศิลปินหมอลำซาหอดว่ามีคนซาหอดว่ามีคนเบา ให้หมูเจ้าเออ แม่นซอยเชียเด้อแฟนเด้อ โอ้ยนาโอ้ยนอโอ้ยเด้นอ ปะเข้ามาไปไป
ไปเสีย ข่าวของฟรีบ่ได้เสียจักบาท
ถามไว้หน่อยเนาะเอามาดิเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้ว
พี่น้องเอ๋ยนี่ท่านเริ่มพ่วมเข้มไปหน้าปานกุล่าหาบักดุน ไผสิเป็นตัวบุญในเรื่องนิทานลำ ตอนนี้ครับผม เศรษฐีทองคำดีอกดีใจ และมีความหวังว่ายังสิได้แพ่งตานี่มาเป็นเมียคู่ซ้อน แต่ว่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยทาง แพงตาเชียงแสนพากันหนีไปทางบ้าน ที่เจ้าของเคยอยู่ นั่นก็คือ บ้านแม่บัวไล ฉากนี้หันมากล่าวทางแม่บัวไลอีกฉากหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับเนาะตอนนี้แม่บัวไลก็คิดฮอดลูกหลายหลาย เออพวกว่าลูกสิอยู่ดีสบายบ่ ฉากนี้มันๆกับแม่บัวไลในฉากนี้ครับผม
และแล้วมาบัดนี้คุณแม่ อุสนียสถานโบราณเขามีสำเนาเป็นตัวอย่าง และเมียงฟ้าแดดจุงยาง ตาดยาคู่อยู่บ้านกอมพอมาสร้างตั้งแต่เฮือง และบ้านโน้นตุงหนองเป็นอนาเกตงเวิงให้ไปเบิ่งยะกลางผา คนเก่ากันกันมา อื่นตรงนนนอสาว เอง ละก่อนสิเบบังมังเป็นน้ำยังให้ไปเบิ่ง ละบ้านสว่างอีเลิง บ้านเก่าลามบ้านบากกอม เมืองคอมเก่า แต่เก่าหลัง ละเมียงฟ้าแดดสูงยาง ก่อนจะเป็นบ้านหลังเหลือจากเก่าให้เฮาเห็น จับประเด็นสำคัญอ่านจากตัวไทยหน่อย ละตามตำนานดอกเสียงซอยกูตางามตามหาไกล ละลัดหัวให้ไปโดนสายลำน้ำดอกไม้ ก็ไหลเลยหลังลง ไก่กระบินโคตรกงบินละตรงน้องสำขา ผ่านลงมานนแดง ได้พักแห้งนอเจ้า หอน ละตาวันล้อลับติ้วไม่ลงแรงแดดเริ่มอ่อน ละมาหอดนกจนฟอนตามองเห็นไก่บักจนสิลงเสินตาฟังเลิง ละเชียงซอยเอ้ยได้นั่งต่อตาหนึ่งตามองเบิ่งเฮงกับตา บอกเสนาไทยคุณให้เล่นตามน้ำกน ละหอดฟังเลิงเลยลงโซนได้เวียนวนลอเลียบตา แต่โบราณนานมาเออเรื่องไก่บักโยนสาวเสียงซอยตั้งสือน้ำ ละฟ้าหยาดนาง ได้ไปลงอาบน้ำกับพวกหมู่สาวสนมออกไปส่งมาลา ได้ป้อนกายไข่หอน ละกรรมเทศแปลงสอน ให้บางห้ามเสียงซอยจากเมืองไก่ได้เจออุ่นละจากว่าบาปหรือบุญพมลิขิตจีเจนแสนสิเป็นกาบอกกาย และเรื่องความมักความหักมันเลียเกิดบ่ได้แล้วแต่ผมลิขิต ความรักหวานเกิดเป็นพิษเจ้าพ่อเมียงบ่เอ็น ปอม ละพญาจันยังเกี่ยวก้มจอมเมียงได้เครื่องคุณ ละจังอามาใจคุณพวกเสนา คลาไปหน่อยจับเสียงซอยจังปาน ละชวนเสียงสมเสียงสา ได้ยินข่าวเดียดบ้านเคียงคุณพญาจันสั่งทหารเตรียมทัพโยคนมาล้อม ตีเมียงพร้อมจนเบมังเอาเป้าเผาเป็นเตาทานเหลือจากเก่าโบราณกลุ่มสิตานนูลักไว้บ่ทันได้ดอกเสียมศูนย์ ละทาดยาคู ก็มีมาตั้งแต่ปุ่นคนหลายหุ่นเด่นประจักษ์ใบเสมาจาลึกตั้งอยู่เมืองนอกอม เขา ละไปบังเอาเลือท่านของโบราณเหลือเป็นยม องค์ประธาตุยาคู อยู่เสมาบ้านบักกอมเมืองกอมเขา แต่เกาหลัง และเด้อคุณยาย เออ ไอ้เด้ นอ โอ้ยพ่อแม่เอ้ยนับตั้งแต่ลูกน่ะไปอยู่น้ำกำนั่น จักเป็นตายลายดีจังใดดอกกะบ่เห็นมาจักเทียแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยคือหอดเขาหลายเสียเหลือเกินเป็นจังใดก็คือเห็นลูกเห็นเต่าอยู่อำลำอำลำก็อยู่กันยังวะจักพากันเฮ็ดอีหยังอยู่ลูกก็ได้บ่คิดฮอดแม่บ่จังบ่มายามแม่จักเทียแน่นอลูกนี่ก็ได้
ฉันเป็นกระเทย บอกเคยทุกข์บอกเคยโศก ไม่กลัวสิ่งใดในโลกไม่กลัวหนี้ไม่กลัวสิน หาเงินซื้อซิลิโคนสีดหน้าเสริมดังจนวิน ชีวิตไม่สิ้นหาไม้เรื่อยไป ไม้เล็กไม้ใหญ่ฉันกินได้ไม่หวั่นไม้ยาวไม้สั้นฉันกินได้ไม่หวั่นไหว ไม้ไทยไม้ต่างประเทศฉันกินรำไปแต่ฉันกินไม่ได้คือไม้พยุงเตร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 งไฟไหม้หัวอีแม่
ทำกินคอมึงเออ
สวัสดีจ้ะแม่จ้า
เอาเอาเอาไหวแม่มีความสุข แม่กำลังจมขึ้นหอดอยู่พอดี
ข่อยก็คือหอดเจ้าคือกันล่ะแม่เป็นได้กินข้าวกินน้ำจักเทียไปนี่
โอ้ยกะกินแล้วตัวเนาะแม่ก็นั่งเล่นกินข้าวกินน้ำอยู่นี่ละ มึงมากับผู้ใดแน่ล่ะ
นั่นดีนั่นดี
แม่สวัสดีครับ
มาดีใจเอาเออเออเออเอาไหวแม่ไหวแม่ลูกหลักอู้มือนี่แม่จมขึ้นหอดมือตู่ไล่หลายกันยังวะ
ยับ
มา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 
มีความสุขดีอยู่ติดซุมือนี่
โอ้ ยแม่ก็มีความสุขอยู่ดอก เออเอาเอาลูก
หลานหลานหลานน้อย
หลานน้อยกูจักอยู่ เอาแม่ผู้ใดล่ะหลานมึงมึงบอก
อันนี้บอก
เออ
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวย น้ำหนักดี ประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ ใบหนา ต้นใหญ่ แล้วก็รากแข็งแรงนะครับ ดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ